ครับวันนี้ MU X เดิมๆนะครับ อ่า คันนี้ รถเดิมๆเลยนะครับ มา มาเหมือนทำน้ำมันด้วย แล้วก็ มาจูนด้วยนะฮะ คันนี้ แรงม้าเดิม หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า ก็กดกัน สองรัน ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสาม สามสิบห้า อ่า มีค่าเฉลี่ยประมาณสัก บวกลบ สามตัว สี่ตัวนะฮะ ไดโน่แต่ละรันจะไม่เท่ากัน แต่ก็บวกลบประมาณนี้ ไม่ ไม่เกิน ห้า แรงม้านะครับ หลังจากจูนแล้วนะครับ ขึ้นไป สองร้อย นะฮะ ขึ้นมาแรงม้า แต่ว่าเป็นการจูนแบบ เอ่อ ไม่ได้ รุนแรงอะไรนะฮะ คือสเต็ปใช้งานเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีควันแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเร่งตัวเปล่าเนี่ยคือ ไม่มีควัน ขี่ไปไม่มีควันนะฮะ คันเร่งแบบ ติดเท้าแต่ไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้านะ เป็นคันเร่ง standard เลยแต่ติดเท้า เดี๋ยวลองขี่ดูครับ ขับแบบว่าพูดง่ายว่าคนละคันนะคันเดิมที่มา นี่ผมเหยียบเบาๆเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คันเร่งนะ รถเดิน เดินแล้วไหลเลยนะครับ ขึ้นพอแตะ แตะขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไวมากอะแป๊บตึ๊ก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 ถึงแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ พอแตะขึ้นร้อยเนี่ย เราก็สามารถผ่อนคันเร่งเดินทางได้นะครับ โอ้โหยาวเลยนะ นี่ set cruise control ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ไหลยาวๆเลยนะฮะ ล็อก cruise control โอ้ครับ ดีมาก คันนี้ใช้เวลาจูนประมาณ สองชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็ไล่ปรับบน dyno อ่า แล้วก็ เก็บ Data ปรับแก้นะครับ แล้วก็รีเซ็ต พวกค่าต่างๆในกล่องนะครับ ก็จบออกมาก็โอเค ถือว่า พอใจนะครับ คันนี้ก็คือขับรู้สึกว่าคันเร่งเนี่ยมันตอบสนองดีมากนะครับ คือเดิมมันหนืดมาก นะครับ มันหนืดมากนะครับ แล้วก็ คือรถเดิมๆเนี่ย หัวฉีดไม่ใหญ่มาก เราสามารถจูนให้ตอบสนองได้ดีกว่าหัวฉีดที่มันใหญ่มากนะครับ โดยที่ว่าไม่มีควันนะฮะ อ่า ต้องบอกเลยว่าไม่มีควัน คือหัวฉีดใหญ่มากเนี่ย พอเวลาการโปรยน้ำมันเนี่ยมันจะโปรยแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนว่าไม่เป็นฝอยนึกออกไหมฮะอ่าพอไม่เป็นฝอยเนี่ยมันก็ทำให้ คืออัตราตอบสนองอะน้อย เราต้องเพิ่มแรงดันพอเพิ่มแรงดันเข้าไปปุ๊บ มัน ไม่มันก็กลายเป็นปริมาตรมันเยอะจัดอีกพอปริมาตรมันเยอะกลายเป็นว่า ควันดำกินน้ำมันอีกนะฮะอ่ามันก็เลยเป็นผลข้างเคียงมานะฮะแต่อันเนี้ยคือถ้าเป็นหัวฉีดเดิมๆเนี่ยผมว่าในการปรับจูนเนี่ยมันดีมากนะฮะอ่าคือมันสามารถปรับให้แบบว่า รถอะพุ่งทะยานได้แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะครับ เพราะว่าการฉีดอะถ้า อ่าหัวฉีดมันซอย มันซอยได้เนี่ย คือมันซอยละเอียดได้เนี่ยมันจะคุมปริมาตรได้ดีกว่านะครับอ่าแต่ถ้าหัวฉีดมันเหมือนกับว่ามันยกหยาบๆอะยกปุ๊บแล้วน้ำมันออกแบบว่าคุมไม่อยู่เนี่ย มันก็จะ แบบว่าคุมปริมาณได้ไม่ค่อยดีพอไม่ค่อยดีคราวนี้มันก็มีอาการกับเครื่องยนต์โดยตรงเลยนะเพราะมันเป็นคอมมอนเร็วนะฮะมันสำคัญมากนะครับ อันนี้เหยียบเรื่อยๆโอ้โหไปดีนะ ได้เลยนะครับอันนี้ผ่านนะครับอ่าเราก็จะลองด้วยเพราะว่า คือทุกคันก็ จริงๆอยากจะมาขับลองทุกคันเลยถ้างานไม่ไม่เยอะอะไรนะครับผมอยากจะขับเพราะว่า มันคือการขับลองอ่ะเราจะได้ขับได้รู้ว่ามัน เอ้มันเดิมที่มันประมาณนี้แล้วมันต่างกันประมาณไหนนะฮะอ่ะก็อยากจะขับลองทุกคันอยู่แล้วนะฮะ อ่าอย่างคันเนี้ยคือ ไม่ได้ลองตอนรถเดิมมาหรอกแต่ว่าลองโมเนโน่เนี่ยรู้แล้วรู้รู้อาการรถแล้วดูกราฟก็รู้แล้วนะว่า มันหนืดช่วงต้นนะครับช่วงต้นอ่ะไม่มี torque เลยนะครับแรงม้าก็กราฟค่อยๆไต่ นะครับอ่ากราฟค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ พอจูนเสร็จแล้วเนี่ยเราดูความชันกราฟเนี่ยเรารู้เลยนะครับไม่ต้องดูตัวเลขออกมาก็ได้นะว่าแรงม้ามากกว่าหรือน้อยกว่าแต่ดูความชันกราฟเนี่ยยังไงรถวิ่งได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ย รถที่จะวิ่งได้แรงเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีตัวเลขเยอะอย่างเดียวนะฮะมันต้องมีความชันด้วยนะฮะถ้ามีความชันหมายความว่ามันสร้างแรงม้าได้ในรอบต่ำๆนะครับ เพราะว่ากราฟแรงม้ามันจะมีสองแบบมีแบบกราฟนอนอย่างนี้กับกราฟถอยขึ้นมาอย่างนี้นะฮะถ้ากราฟนอนอ่ะหมายความว่ามันสร้างแรงม้า ในรอบสูงนะครับคือมันค่อยๆไปอย่างนี้นะฮะแต่ถ้ากราฟตั้งเนี่ยถ้ากราฟมันถอยหลังมานะฮะหรือหัวมันงัดขึ้นเงี้ยแสดงว่ามัน มันสามารถ peak ทำแรงม้าได้สูงสุดในระยะเวลาสั้นๆนะฮะอ่ากราฟมันจะชันขึ้นไปเลยนะฮะ อันนั้นก็คือทั้งแรงม้าทั้งแรงแรงบิดหรือ torque เนี่ยนะฮะอ่าสำคัญมากนะฮะ อันนี้ก็ โอเคอันนี้กราฟแบบว่าชันขึ้นมาเลยนะครับ ขับ แอร์เย็นนะครับ เปิดแอร์แบบไม่มีปัญหานะครับอ่า โอเคเลยนะครับเดิมๆแบบอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะฮะ คือท่อทำได้นะทำได้ไม่ไม่ไม่ดังมากก็โอเคนะครับ นี่นะฮะคันนี้ก็ไมล์ก็แสนแล้วนะแต่ก็ยัง วิ่งได้สบายๆนะ อืมช่วงตอบโต้นี่แบบมาเลย แตะนี่คือ แตะเข้าไปนี่พร้อมพร้อมพร้อมที่จะแซงนะครับ นี่นะครับอันนี้แตะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้ายี่สิบ แซงละสบายเลยนะ โอ้ยาวเลย แซงแบบปลอดภัยอ่ะคือนี่ไม่ได้ต้องเหยียบเยอะด้วยนะฮะ ไหลไหลด้วยนะฮะ ปลายนี่ดึงกันยาวๆนะไม่มีควันนะครับ โอ้สบายนะครับขับไปเลยใช้งาน ยาวเลยนะคันนี้ก็จบอีกหนึ่งคันนะครับอ่าใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาในการปรับแต่งนิดนึงนะครับ คือการเขียนโปรแกรมจูนเนี่ยมันมันคือต้อง เอ่อ มันเหมือนต้องใช้จินตนาการด้วยนะว่ามันมันมัน เอ่อน้ำมันตรงนี้เราเหยียบคันเร่งเท่านี้นะครับ มันจะไปตกอยู่ตรงไหนนะฮะกราฟที่เราจูนตรงนี้เพราะว่า เขาเรียกว่า กราฟที่จูนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเอ่อเขาเรียกถ้าเป็น ถ้าเป็นแผนที่คือ latitude longitude นะมันต้องตัดกันตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้ามันไม่โดนเนี่ยก็คือเท่ากับว่าจุดนั้นที่เราจูนไปอ่ะมันมันก็ไม่โดนนึกออกไหมฮะเพราะมันไม่เห็นเป็น real time คำว่า real time ก็คือกราฟวิ่งสดให้เราเห็นเลยเหมือนกล่องพวกกล่องซิ่งซิ่งพวก เอฟคอนโมเทคอะไรพวกนี้นะอ่าลิงก์ พวกนี้คือกล่องพวกนั้นจะ real time จะเห็นแต่กราฟตัวนี้เราไม่เห็น real time เราก็จะต้องใช้ Data Log ซึ่งดูย้อนหลังแล้วก็เอามาดูว่าเนี่ยตรงนี้มันวิ่งอยู่ตรงนี้เราเหยียบคันเร่งเท่านี้นะฮะมันก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับอ่าเพราะว่าเราเราจะต้องดูว่าอ่ะ cursor มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราจูนตรงนี้แล้วมันไปโดนจุดที่เราจูนแล้วเราต้องการตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ อ่ามันไม่ได้ว่าจะปรับกัน แป๊บเดียวแล้วมันจะเสร็จไม่ใช่นะฮะอ่า ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะถ้าจะเอาละเอียดนะครับ อ่าแต่ถ้าได้ผลลัพธ์มาดีนะครับอย่างคันนี้ปรับ เรียกว่าปรับแต่งนิดเดียวแต่แรงนะฮะแล้วก็แรงในพิกัดแบบว่ารถเดิมด้วยนะฮะอ่าแล้วประหยัดด้วยอย่างนี้นะครับอ่ะอย่างนี้ก็คือ ส่งงานได้แล้วผ่านนะครับ